อย่าไปนึกเอาเองนะโสดาบันโสดาบัน ที่นั่งขาดสติวูบไปแล้วตื่นขึ้นมาแล้วบอกได้โสดาเนี่ยไม่ได้เรื่องหรอกนะพวกนี้เหลวไหล ถ้าเราภาวนาไปแล้วเรารู้สึกว่าเราได้โสดาแล้วนะมีวิธีนะ มีวิธีการ คือเผลอๆบ้าง เวลาเผลอๆแล้วสังเกตดูมันมีความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนแฝงเข้ามาไหม นะมันจะมีถ้าสังเกตดีๆนะมันจะมีขึ้นมาแต่ถ้าเป็นโสดาแล้วคอยจ้องไหนๆตัวเราตัวเราอยู่ไหนจ้องอย่างนี้มันก็ไม่มีให้ดูหรอกเนี่ยถูกมันหลอก เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าได้ธรรมะแล้วนะ จะต้องวัดกิเลสของตัวเองให้ได้ วิธีจะวัดกิเลสก็คือต้องใช้จิตใจที่อยู่ในภาวะปกติ ถ้าจิตที่ทรงสมาธิอยู่เนี่ยจิตทรงฌานอยู่เงี้ยนะหรือจิตมันเข้าไปทรง อยู่เงี้ยดูลงมามันจะว่างหมดเลยแล้วก็บอกว่าเราไม่มีกิเลสแล้วไม่มีตัวตนมันจะมีได้ไงนะเพ่งอยู่ เพ่งจิตอยู่เฉยๆอย่างนั้นมันก็ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะวัดความสำเร็จของการปฏิบัติเนี่ยเราต้องวัดทีเผลอ วัดตอนเผลอๆเนี่ยตอนกำลังโมโหเนี่ยนะกำลัง กูอย่างนี้แล้ววะเนี่ยคำว่ากูขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกมีกูจริงๆนะ แต่ถ้า เขาไม่โมโหนะบางทีครูบาอาจารย์ก็ช่วยให้โมโห นะมีเหมือนกัน บางคนนึกว่าได้ธรรมะ บอกดิฉันไม่มีความโกรธแล้วนี่ระดับพระอนาคาเลย ดิฉันไม่มีความโกรธแล้วท่านสวนเลยอีตอแหล <laughs> เท่านั้นนะตบพื้นเปรี้ยงลุกเลยพระปากจัดอย่างนี้ไม่นับถืออีกแล้วเดินโป้งโป้งโป้งออกไปนอกวัดแล้วนึกได้ว่าไอ้นี่โกรธนะท่านใช้วิธีนี้เหมือนกันนะบางทีท่านด่า หลวงปู่ดูลก็เคยมีพระองค์หนึ่งท่านคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ นะแก้ไงก็แก้ไม่ตกแก้อยู่หลายวันนะสุดท้ายหลวงปู่ดูลใช้ไม้ตายไอ้สัตว์นรก ไปให้พ้นสัตว์นรกโอ้ยพระอรหันต์นะโกรธขึ้นมาเลย นะคว้าได้ไม้กวาดนะขึ้นพาดบ่า นึกว่าเป็นกรดนะ <laughs> เดินออกไปจากวัดนะเดินไป3 กิโลนะเรานึกได้ว่าโกรธขึ้นมานะตายแล้วไม่ใช่พระอรหันต์นะ แล้วก็เข้าไปหาหลวงปู่โชติลูกศิษย์หลวงปู่ดูลผู้ใหญ่อีกองค์ แล้วก็พากันมาขอขมาท่านไม่กล้ามาคนเดียวมั้ง <laughs> หลวงปู่ไม่ว่าอะไรหรอกนะที่จริงก็คือภาวนาแล้วมันพลาด เพราะงั้นเวลาถ้าเราภาวนานะเรารู้สึกว่าเจ๋งแน่แล้วว่ารอบนี้ใช้สังเกตเอานะ พยายามสังเกตตัวเองหลวงพ่อนั้นไม่ค่อยอยากบอกหรอก บางทีบอกให้แก้ให้นะโกรธเราก็มีนะ มีพระบางองค์เนี่ยโอ้ยบรรลุโสดามาแล้ว ผมได้โสดาแล้วคนโน้นรับรองคนนี้รับรองหลวงพ่อจะว่ายังไงหลวงพ่อรับรองไม่ได้หรอกหลวงพ่อไม่ใช่พระพุทธเจ้า ท่านไปดูสิว่ามีตัวมีตนไหม ไม่มีผมดูมาตั้งนานแล้วไม่มีหูตานี่อย่างนี้เลยนะ เราโอ้น่ากลัวเว้ย นะ ท่านว่าไม่มีแต่ผมว่ามันน่าจะมีนะเท่านั้นนะโกรธเลย นะอย่างนี้ก็มีนะ เพราะฉะนั้นช่วยตัวเองให้มากหน่อยจะได้ลดความเสี่ยงที่จะโกรธหลวงพ่อนะสังเกตเอาใช้ความสังเกตเอาอะไรอะไรสู้สังเกตไม่ได้อย่าไปเข้าข้างตัวเอง หลวงพ่อก็เห็นใจนะเราภาวนาเราก็อยากได้มรรคผลทุกคนแหละใช่ไหม ถ้าไม่คิดว่ามรรคผลมีจริงไม่ภาวนาหาสวรรค์วิมานอะไรก็ถูกนะภาวนาเอาสวรรค์เอาวิมาน นะ <laughs> ก็ไม่ได้มีมรรคผลนี่เราก็คิดว่ามรรคผลนิพพานมันมีเราก็อยากจะได้อยากจะได้มันก็มีการลุ้นใช่ไหม มีการลุ้นบางที่นะ พวกเราระมัดระวังนิดหนึ่งบางที่เข้าไปนะ ไปภาวนากับเขาเนาะอาทิตย์เดียวเขาก็ให้โสดาแล้วไปถึงได้2 อาทิตย์นั่นก็ได้สกทาคาเลื่อนให้ด้วยๆนะพอเป็นพระอรหันต์แล้ววันหลังกิเลสเกิดนะลดลงมาเป็นโสดาใหม่นะ อย่างเนี้ยโอ้ยเราก็จะปลื้มมีเงินมีทองก็ทูลหัวให้เขานะพอเราปลื้มแล้วเราได้เป็นพระ Ariya ต้องไม่เห็นแก่ตัวแล้วมีเงินแล้วเอาไปให้อาจารย์ให้หมดเลยนะ อย่าไปเชื่อง่ายๆให้สังเกตใจตัวเองวัดใจตัวเองวิญญูชนต้องรู้ด้วยตัวเองนะสังเกตเอา วิธีสังเกตจิตใจว่ามีกิเลสหรือไม่เนี่ยให้สังเกตจิตใจในภาวะปกติ ในภาวะของคนธรรมดานี้อย่าไปทำใจว่างๆนิ่งๆอยู่แล้วไปดูนะจะไม่มีกิเลสเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สอนนะตั้งแต่เบสิกเลยใช่ไหมให้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งไปดูเอาเองว่าเราเหมาะกับกรรมฐานอะไรแต่ทำให้ถูกหลัก ถ้าทำแล้วรู้ทันจิตที่เคลื่อนก็ได้สมาธิที่จะใช้เดินปัญญาเรียกได้ลักขณูปนิชฌาน แล้วก็จะแยกรูปนามออกมานะเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรมทำงานไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาใช้ได้เหมือนกันหมด นี่พอภาวนาไปช่วงหนึ่งแล้วก็รู้สึกบรรลุแล้วก็มาทดสอบตัวเองนะ หลวงพ่อเคยทดสอบถึงขนาดเนี่ย ตอนนั้นนึกว่าได้พระอนาคา นะตอนเป็นโยมนะ ขนาดเป็นโยมยังคิดว่าพระอนาคาวะ นะไปยืมหนังสือโป๊ของเพื่อนมาอ่าน ถ้ายุคนี้เขาว่าในอินเทอร์เน็ตก็มีใช่ไหมอ๋อไม่ต้องไปยืมนี่สมัยนั้นไม่มีหรอกอินเทอร์เน็ตนะคอมพิวเตอร์ยังไม่มีเลย เพื่อนคนนี้มันมีหนังสือโป๊มาก มันชวนหลวงพ่อดูมานานหลวงพ่อไม่ดูเข้าแต่วัดนะ วันนั้นเราก็ไปยืมมัน มันน่าดีใจมากเลยปลื้มปิติโอ้โหมันก็พวกเดียวกันแล้วว่า <laughs> ในที่สุดตะบะแตกแล้วนะ ไปยืมมานั่งดู เอามาดูที่บ้านนะ เฉยใจนี่เฉยเลย นะเอาไปคืนขอเล่มใหม่มาดูอีกนะ มันน่าปลื้มมากเลย <laughs> มีเป็นตู้เลย <laughs> สุดท้ายดูอยู่อาทิตย์หนึ่งนะ ใจมันกระเพื่อมขึ้นมา โอ้ผู้หญิงคนนี้สวยใจกระเพื่อมขึ้นมา ใจกระเพื่อมปุ๊บดีใจนะไม่ใช่จริงๆไม่ใช่เนี่ยทดสอบนะ วิธีทดสอบของหลวงพ่อนะโหดมากเลย นะเพราะเราอยู่ห่างครูบาอาจารย์เราต้องสังเกตกิเลสตัวเอง เราไปส่งการบ้านหลวงปู่เทศนะท่านก็ชมเลยนะว่าดีฉลาดท่านหัวเราะหลวงปู่เทศหัวเราะ หลวงปู่ดูลไปส่งอีกทีหนึ่งหลวงปู่ดูลไม่เคยหัวเราะหลวงปู่ดูลท่านจะหน้าตาเฉยๆนานๆจะหัวเราะทีหนึ่งนะ แต่ว่าไปเล่าให้ท่านฟังท่านดีแล้ว ที่ไม่เชื่อมัน สไตล์หลวงปู่ดูลจะอย่างนั้นไม่มีโอ้โลมปฏิโลมไม่มีนะมีแต่ฟันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะถ้าหลวงปู่เทศเนี่ยจะค่อยๆประณีตค่อยๆอะไร นะบางคนได้ชอบไปนั่งตาลอยใส่ท่านนะปลื้ม แต่คืนไปตาลอยใส่หลวงปู่ดูลคงท่านคงเดินหนีไปนะท่านไม่เอา งั้นเวลาเราวัดกิเลสนะวัดตอนที่ใจเป็นปกติ วัดตอนที่ใจเราธรรมดาธรรมดาอย่าไปมารยาว่างๆอยู่แล้วไปดูกิเลสไม่มีให้ดูหรอกก็คิดว่าบรรลุมรรคผลชั้นนั้นชั้นนี้นะ อ้าวอันนี้เทศแค่นี้ก็พอแล้วนะเทศตั้งแต่ต้นจนถึงมรรคผลแล้วนี่นะเอาถึงนิพพานไหม <laughs> เอาให้ได้มรรคผลก่อนแล้วนิพพานก็ว่ากันทีหลังนะ นิพพานนะโสดาก็ไม่แจ้งนะ ไม่แจ้งพระนิพพาน สกทาคาพระอนาคาก็ยังไม่แจ่มแจ้งหรอกนะ ก็ภาวนากันนาน ครูบาอาจารย์ก็สอนมานะเอาไว้พวกเราได้เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะค่อยบอกนะ